ไปดีมากเลยไป ให้ญาติ อยู่โซฟาพี่ อยู่โซฟา
กำหนดการ จัด จิตพัฒนา โอเค ดี
ในทีมงานเนี่ยที่เสียใจที่สุดก็คือว่า น้องในวันสุดท้าย เราคุยกันตลอดตั้งแต่วันที่วันจันทร์วันอังคารและวันพุธเราก็คุยกัน น้องในวันสุดท้าย เสียใจที่ว่าน้องได้นอนเสียชีวิตคนเดียวโดยพี่ๆและเพื่อนๆไม่ได้มา ไม่ได้มาดูแลน้องนะคะก็ขอให้น้องไปด้วยความสุข พี่ แล้วก็ทั้งหมดทุกคน จะส่งน้องเราจะรักกันและเราจะทำงานให้น้องประสานงาน ทุกอย่างต่อน้องสืบไปนะคะน้อง
เราเคยร่วมเรียน และร่วมทำงานด้วยกัน จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราได้ตกใจมากเป็นเหตุการณ์ที่เร็วเกินไปไม่นึกไม่ฝัน ซึ่งท่านนั้นเป็นบุคคลที่ เสียสละทุ่มเทอุทิศกายอุทิศใจ แรงทรัพย์แล้วก็ดูแลลูกๆที่ทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการทำงานในเรื่องของ กิจกรรมจังหวัดโรงเรียนชุมชนองค์กรต่างๆท่านให้ความสนใจและทุ่มเทมากๆ
ก็ช็อกอะเนาะเพราะว่าเพิ่ง คุยกันเมื่อวันจันทร์ล่าสุดนี่เองเอาข้าวเอา ไข่ตุ๋นไปให้ตัดเล็บให้อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่นึกว่า จะไปเร็วขนาดนี้เพราะว่าถ้าฝันถึงก็ยัง ไม่แน่ใจว่าเป็นลางร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม
ไม่พูดหรอกเพราะว่าอาจจะเป็น ในส่วนของ การป่วยกำเริบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่แน่ใจ
อืม
อาจจะเป็น <chuckles> ดวงที่หมดแล้วไปสบายแล้วอย่างเงี้ย
อืมคือไม่ได้ ไม่เชื่อมโยงเกี่ยวกับกรณีการฉีดอันนี้ใช่ไหมครับ
อืมไม่น่าใช่ค่ะเพราะว่าผลวินิจฉัยก็ยังไม่ได้ยังไม่ทราบ
โอเคครับ